สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาพาธรรมวิไลค่ะ และวันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชมในรายการ Good News ค่ะสำหรับกิจกรรม Admissions School Tour by TruePlookpanya คาราวานความรู้ส่งตรงสู่รั้วโรงเรียน เราก็ได้กลับมาสัญจรกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ โดยกิจกรรม Admissions School Tour by TruePlookpanya ที่จัดณโรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม ก็มีน้องๆม หก หลายร้อยคน เข้าร่วมติวแกะเชื่อมโยงกับครูพี่น็อตโสมนัสจันทร์สะอาด และครูพี่ต้น สุวัชชัยลีจ้อย ซึ่งน้องๆค่ะก็ตั้งใจติวและตอบคำถามกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ครูพี่อ๋องสุธีราทันสมัย ก็ได้นำเทคนิคดีๆ บทความที่น่าสนใจในนิตยสารปลูกไปฝากทุกคนอีกด้วย พวกเราทรูปลูกปัญญาค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆ โรงเรียนที่ดูแลต้อนรับและสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีค่ะสำหรับโรงเรียนไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรม Admissions School Tour by TruePlookpanya สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เก้า เก้า แปด สาม หก หก และเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ค่ะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กลับมาติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ กิฟต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ